สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น The Forest กันนะ
อุ้ยเชี่ยตกใจ เอาแล้วไม่นอนงี้อ่ะ
หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานมากก็อัปเดตอะไรไปเยอะแยะมากมายแก่กองเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้เราจะมา หลอนกันอีกแล้ว
เออปรับเมาส์ก่อน ปรับไงวะ อันไหนอ่ะ ข้อไหนอ่ะอันนี้เหรอ
เออนั่นน่ะแล้วก็เลื่อนนั่น
นี่ปรับแล้วใช่ไหมเนี่ยแม่งดูไวเหมือนเดิม ปรับสุดเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยว
เออแล้วก็
ลองก่อน เออมันไม่เหมือนเดิมเลยวะ โอเคแล้วล่ะ มั้ง
ตั้งแล้วก็
ได้แล้วล่ะ จะเวียนหัวเอง
มันแม่งที่ก็ตัดไปเลย น่าคือหวัง
เอ้า
วางเนี่ยมันต้องตัด เออ
ล้างตัวก่อน
มันเป็นที่เดินนี่หว่า เราเดินไปแล้วทีนี้
หรอ
อืม เนี่ยแต่ที่เป็นสุดท้ายเออ เออจริงด้วย เนี่ย
หรอ
เออเนี่ยบ่อที่ต้องลงไป แม่งแบบเออตามทางไป อืม
กระเป๋ามันไปอยู่ไหนหมดวะ
ไม่เดินไปไหนหรอก
เวลา เราได้คนชินทางเหรอเว้ย
คือจะบอกว่านั่งเล่นข้างๆกันแล้วแบบอีกคนนึงไม่มีไมค์มันก็เลยเสียงเบามาก ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนพูดคนเดียว เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขตรงนี้แล้วกันนะคะ
กระเป๋ามันน้อยจังอ่ะ อ๋อตรงเนี้ยเหรอที่บอก
แต่ไม่ลง
แล้วถ้าตกลงไปทำไงอ่ะ
ตาย มันต้องใช้ขวานเจาะลงไป
มัน ก็ขวานที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ได้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละอัน
ขวานไหนอ่ะ อุ้ยอยากเดินเข้าไปอ่ะ เฮ้ยถ้าตกลงไปแล้วใครจะชกกู <laughs>
ต้องลงไปเอาชีวิต
น่าลงว่ะ ไหนอะพาไปดีอยู่ไหนวะ
ทางฝั่ง ที่ฝั่งนี้ก่อนแข็งเราลงไป เดินตาม
ไม่ได้เล่นนานเวียนหัวเดินอะเดิน
เก็บกิ่งไม้เก็บใบไม้
เก็บแล้ว มันคืออะไรอ่ะ
อืม โอ้โห ยังเสียแรง
อืม เดี๋ยวแรง อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เดินตามชื่อ
ชื่ออยู่ไหนวะ อ๋อ เดินเลี้ยวก็ไม่บวก
ไม้
มันเก็บหรือมันกินวะ
กินอยู่ตรงนั้นแหละ
เอาอีเหี้ยแดกไม่ได้ ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงฟ้าไง เก็บไม้แล้วแทงปลา
ไหนอะก็เขาไม่มีอะ
เห็นอยู่ยาวๆมี ตรงนี้ เอออันนี้
อ๋อเหรอ
ไว้แทงปลากิน
เอ้ยมันกดดูกระเป๋าไง B นะ A
ตัวไอ
I โหของมีอยู่แค่นั้น แทงยังไงอะปลาแทงไม่เป็น
ตัว
โอ้ยเสียงกบดังมาก
ตัวปลาตัวย่าง
โอ้ง่ายได้อย่างนี้เลยอะอ่ะแล้วเก็บยังไงป๊า
ตัวอี
กด E เหี้ย จิ้มมั่ว ไฟฟ้าเสียงอะไร
ตัวมาไอ้วิ่งตัวมามาวิ่งวิ่งวิ่งเยอะเยอะ
ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 
วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งมาที่เต็นท์เนี่ย วิ่งไปหามันทำไมอ่ะ ผมมีกระเป๋าเนี่ยเห็นเปล่า
ไม่เห็น
ทางนั้นทางนั้นน่ะ ทางนั้น
ตาลายหวะแม่ง อะไรมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะ ว้าไปฆ่ามันก่อนดีกว่า
เราต้องสู้กับหมาแล้ว เออ
เออไปฆ่ามันดิ
มองไม่เห็นตัวมัน
เออมาร้องอะไรแถวนี้วะ
มันมาตก ไม่ได้ที่ต้องร้อง
ไม่ใช่แค่ก้มๆอยู่เงยหน้ามา นี่มันคืออะไรอ่ะ
เรา
อุ้ยนี่ไงมันวิ่งสวนเข้าไปเนี่ย
เราไม่เป็นต้นไม้เลย เก็บไว้กล่องนึงนะกล่อง มันจำเป็นตอนไหน กล่องเยอะมากเลย นี่มันบั๊กอยู่แล้ววะเนี่ย
เก็บหม้อเว้ย
มันเบื่อที่ วิ่งไปวิ่งมา
อะไรวะ เอาหนังสือพิมพ์เก็บไม่ได้เหรอ
เออมันเก็บเออเก็บหม้อเก็บหม้อหม้อไว้ต้มน้ำ
เออเขาเก็บแล้ว ตาลายมากเลยอ่ะ
เป่าไม่เป็น
เหมือนเมาส์มันยังไงไม่รู้ว่าเหมือนมันเร็วเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่
ไปหาที่ทำบ้านสักที่ดิ เอาไง
นะเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไปทางไหน
มาดิมาดิ เหี้ยเหี้ยตามแล้วเกิน พอพอไป ถ้ามันมีตัวหนึ่งแบบมันคือพื้นที่นั้นมันจะมา แต่ตัวที่วิ่งวิ่งแบบมันคือตัวลาดลาด
เหรอ เดินไปไหนแล้ววะ
ตามมาทันบ้าง
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
วะ โอ้โหมาขวาเดินขวามา
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปดีไป
อยู่ข้างๆ ขวา ตรงตรงมาแล้ว ทำไมชื่อมันผิดเนี่ยเดินเลย
แม่งหาชื่อยากว่ะ
นี่นี่เลยข้างหลังเนี่ย
ก็อย่ามาอยู่ข้างหลังดิจะเดินก็เดินไปเลยเดี๋ยวจะเดินตาม
เดินนานแล้วเนี่ยเดินตามมาเดินที่เห็นเนี่ย
วิ่งไปดิ
ตามไม่ทัน
กูก็วิ่งเป็นเปล่าวะจะตามไม่ทันเนี่ย ข้างล่างนี่คืออะไรทะเลหรือว่าอะไร
ไม่เห็นเลย
ไม่ใช่เหรอ
ลองนี่ ตู้คอนเทนเนอร์นี่หว่า
อืม
เออมาที่ไหน
ตั้งแต่เล่นงานมายังไม่เจอเหี้ยสักที
เดี๋ยวกระเป๋าค่อยไปเก็บ ทำบ้านเลย ก็จะได้เก็บ
วางหันหน้าไปทางไหนดีอะ
หันหน้าออกทางนี้เฮ้ยหันหน้าไปทางในป่าก็ได้ เออ ป่ามันอันตราย
เนี่ย
แล้วทำไมกูต่อยไม้ไม่ได้ มันบั๊กอะไรเนี่ย
เดินเข้าไปข้างในบ้านเลย
มันบั๊กมันเดินเข้าไม่ได้มันไม่ เข้าได้มันก็เข้าเลย น้ำใส่ไม่ได้
อืม เร็วๆดีวะ ไม่ได้อะปะ
เดินออกมาก่อนเดี๋ยวโยนไม้ทิ้งก่อนมันบั๊ก โยนไม้ทิ้งแล้วเก็บไม้ใหม่
เอาหอย
เออมันทิ้งมาแล้ว เออแม่งบั๊ก
เหมือนมีเสียงปะ
เดี๋ยวซ้ายมันไม่ทิ้ง
เขาทำอะไร
เอาข้างในข้างหลังทางไป
เนี่ย เจ็บเลย
หลังบ้านฟ้าสร้างแล้วนะ
อยู่กันแบบนี้ไปก่อน เซฟก่อนลืม ฟ้ามีตัวมา ตัวกระต่าย
แล้วนี่สร้างอะไรไว้เนี่ยทำไมไม่เป็น
เสร็จแล้วป๋านั่นแหละสร้างเขาสร้างแค่อันเดียวเอง เออ
เปล่า คนเราฟ้าหลุม
ไม่รู้อ่ะลองหยิบวอออกมาดิ เอาตัวเหี้ยตัวเหี้ย เอ้าไอ้ห่าขวานกูหาย อุตส่าห์แวบมาไปไหนแล้ววะ
มาย่างป่า มาเข้าบ้านเลยมาแล้วหนีมา
เอาโดนไฟคลอกแล้ว
ใช่เหรอ
เขา
มา
เออ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไหนอ่ะทำไมเราไม่สู้อ่ะ <laughs> เราไม่สู้ เฮ้ย
จะสู้มาสู้นอกบ้าน มาสู้บ้านพัง น้ำไม่เยอะว่ะ
ว้ามันทำไมไม่ได้อ่ะ คราฟยังไงนะ
กดอกดออกดอ
ออกไง
ของไม่ครบมันเลยครับไม่ได้
แล้วมันต้องทำยังไง
โอ้ยออกมาช่วยตีก่อนหนึ่งแล้วจะตายแล้ว มันจะได้ อืม อืม
เอาไปไหนแล้วตัวหนึ่ง อ้าว แบกไปไหน
มาเผา
อ้าวแล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งล่ะ
มาที่มาใกล้ๆ
นั่นไง
ระวังระวัง
โคตรเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว พลังหมด ห่าเอ้ย แล้วยาไม่มีสองขวดเอง
โอ้ยเหี้ยตายตายแล้วโอ้ยเหี้ยเอ้ยดอก โดนเสียงเกิน ไม่ยิงก็ไม่ทำก็เข้ามายืนในบ้านตาย ไม่เยอะ ของไอ้นี่มันเอาเอามาทำไมวะมันบาน ปล่อยปล่อยไม่ต้องไม่ได้เข้ามา
ฟ้าเนี่ยมันอยู่ในนี่
โดนเผามาตีเลย
ไปไหนแล้ววะ
ของไม่พังเลย
ตามนั้น นั่งก่อนแม่ง ป้ามีตัวมาอีกแล้ว
ไปตรงนี้แม่งพังจริงๆนะ
ป้า
เออ จริงเราต้องเข้าไปนอนด้วย
ทำไมอะเข้าไปนอนทำไม
อืมไม่เช้าได้ไม่ไม่เจอเลย
ไปดินอนดิ
บ้านจะพัง แค่
นี่ไงซ่อม
แค่เออ
<laughs>
เออ อืม ตกนั่งวางขยะ
คือแถวนี้แม่งแบบดงมันเลยนี่หว่า ใช่ป่ะ
อืม
เพราะยามีกี่ขวดอะ ฮะ
อืม
ยามีกี่ขวด
เรื่องของฟ้า หนักเรื่องนี้ก่อนเลยครับได้ไม่ฆ่าคุณนะ
ย่างปลาแดกก่อนนะเวลานี้
เดี๋ยวมาถึงมันล้ม
เหร
ที่คอนเทนเนอร์
อย่างแดก
แม่ ไฟ ไฟทั้งนั้นเลย มีปลามีปลาปลาเอ้ยมีปลาปลาตัวนึง แต่นั้นของเต็มเลยม้าไม่เก็บ ตรงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
เดี๋ยวดู ไอห่าปลาย่างตีนไว้ไม่มากิน
น่ากินอะไรปลาย่างปลาไว้
เหรอไม่เลย <laughs> เขาจะไปทำอะไรตรงนั้นใช่ไหม
กินไม่หมด
เขาจะล้อมแล้วนะ คือลากไปให้ถึงไหนก็ได้เหรอ
อืมใช่ กว่าเราจะพอใจอ่ะ
ถึงไหนดีอ่ะมันจะแลดูแบบ เยอะไปนะ
อืมเรื่องอะไรที่กินเลยวะตอนนี้
แล้วแล้วถ้าเราโอเคแล้วพอแล้วอ่ะ
นี่วะ อืมทางนี่
กดไงอ่ะ
ถ้ามันกระจกอะไร มันก็จะกดต่อได้
อ๋อมันตีกรอบอย่างนี้ได้นี่เนาะ
ใช่ เฮียจะสร้างแพข้ามไปว่ะไม่เท่ดีเลย
อ้าวเชี่ย
ไม่
เนี่ยเล่นกับแม่งทีไรนะแม่งทิ้งกูทุกทีเลย
พ่อน้ำแข็งไม่เยี่ยมแบบแค่ตรงนี้น้ำแข็งนี่นะ เป็นทางขึ้นแบบทางเข้าแบบเข้า เข้าเกาะมันอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
หาขวานหัวไม่มีไม่ตามเลย
โอ๊ยป้าช่วยด้วย
วิ่งเลยวิ่งเลยไวมากบอกเลยไม่วิ่งก็สู้ไป เออ
ไม่มันกำลังก่อไอ้นี่อยู่ไอ้เหี้ยสองตัวไม่ได้อ่ะตาย
วิ่งวิ่งวิ่งไกลไกลวิ่งเลยวิ่งหันหน้าวิ่ง วิ่งสุดแรงเกิด เออ
วิ่งถอยหลัง โคตรเท่ เฮ้ยป้ามันวิ่งตามทันอ่ะ
วิ่งถึงจะวิ่ง วิ่งถึงแรงเกิดเท่าที่จะวิ่งได้
แดกยาก่อน
ตามเขาแบบยางเลย วิ่งมาทางเออลงน้ำเลยมันลงน้ำไม่ได้
ถามจริง
เออ
กูเคยเห็นมันว่ายลงน้ำตาม
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ยังไม่กลับ
เกาะน้ำแข็งแล้วก็กูก็ต้องอยู่กันอย่างแบบยอดดอยอันเหน็บเหน็บหนาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาตามมา แต่ทางนี้เร็ว
เข้าไป save ก่อนแบบนึง
ไม่เชื่อมีเรือวะไม่เห็นเรือ ทำแพทำแพ ทำแพเดี๋ยวล่องน้ำไป ง่ายกว่า
ทำแผลล่องน้
ทำแพไม่ได้เรือไม่มีเชือก ต้องใช้เชือกแพ
ำอืมเขาจะไปหาเชือกมาจากไหนล่ะ
ต้องบุกบ้านมัน
ไหนอะบ้านมันคือไหน
แล้วมันแบบปัญหา ต้องใช้เชือกสี่อัน
นี่แม่งหิวน้ำ
บ้านมันอยู่ตรงนู้นแหละข้างคอนเทนเนอร์
ไม่เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยคือ
เปิดประตู
รู้รู้จะบอกไงว่าตรงเนี้ยคือเป็นที่ที่มันอยู่เลย
ใช่ ถ้ามันมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้ นู่นนู่นนู่นนี่ตรงนี้
สอรี่แล้วกัน
ตามมาเด็ก เข้าไปตู้ของเช็คของในตู้ก็ได้ มันให้มันใช้ชีวิต
แสงไฟ
ให้ของไฟอยู่ไม่ใช่ไหม คือน้องต้องใช้ มันต้องใช้อะไรนะถึงจะระเบิดได้นะอืม
อะไรวะ
ที่เวลามีแสงไฟจะระเบิด
ต้องไปดู
อยากให้ไปจุดเชื่อมมาตอนไหน
เฮ้ย นี่คือเก็บเก็บได้ปะวะ
ได้ห้าอันแสงไฟ
บ้านี่
เก็บไม่ได้ ดูตามพื้นทรายดีๆนะมันจะมีพวกขวด ขวดน้ำขวดอะไรให้เก็บ
ขวดอะไร
ลงไป กล่องใหญ่ไม่ต้องตีนะ
ฆ่าไงเต่าอ่ะ
ถ้าเต่าต้องตีที่หัวอันเดียว
ตายแล้วป่ะเนี่ย
เป็นกระดองรองน้ำได้ตายไหมเนี่ย ไปลูกไป เดี๋ยวเวลากันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บอาหารก่อนโหย
เก็บได้ตัวเดียวกระดองมันอ่ะ
เก็บเนื้อมันเนาะ
กระดองมันเก็บไว้รองน้ำเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยจะได้กินน้ำสะอาด
เอาไหนอ่ะแล้วกระดองอยู่ไหนอ๋อนี่เหรอ
มันไม่เลยนะ
ขอโทษนะคุณเต่าไม่ได้ตั้งใจทำ
กระดองมันจะได้เนื้อสะอาดถ้าถ้าลองมันจะได้อยู่ เนื้อฝนนะเฮ้ยไปลองน้ำฝนกิน
แต่มันต้องทำเพื่ออยู่รอดจริงๆ
มาแล้ว
ชีวิตจริงเราไม่ได้เป็นชอบฆ่าเต่าแบบนี้
จะเลือกแล้วมันช้า ขวดยาเนี่ยตามพื้นพวกเดียวตาย
นี่ดิ เออเก็บ อีหานี่แม่งก็ไอ้นี่จัง
มันจะไม่ไปเลย
กล่องนี่ทำอะไร กล่องไม่ได้เหรอ
มีกองจะเป็นไมโครชิปเอ้ยข้างในเป็นแผ่นไฟ ตรงแถวเนี้ย
เล่นกูจังเลยไปก็ไปอ่ะ
ตรงแถวเนี้ยไม่เก็บขวด ขวดยามันเยอะ โอเค มันกินเนี่ยมันจะเพิ่ม ไม่ได้ของคน เนี่ย กินไม่ได้ด้วย
ข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ ข้ามไปไงอ่ะ
มันไม่ข้ามแล้วเราจะทำแผลข้ามไป เราต้องไปเอาเชือกที่บ้านก่อน
แล้วบ้านมันอยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละข้างหน้านี่
นี่คือฟ้าจำทางได้เหรอหรือว่าอะไร
มาที่ไหนละที่นั่งด้วย
ไอเราก็นึกว่าจำทางได้
ทางที่จะเคยมาครั้งแรก
มีหินมันเยอะแท้
ที่เดี๋ยวก็มีคน
หมายถึงหินนี่หินก้อนใหญ่
ที่เราวิ่งอ้อมก็ได้ ไม่ต้องไป ทำแผลข้าม
มายังอ่ะเขาถึงแล้วเนี่ย เนี่ยมันวิ่งแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง โหวิ่งสามสี่ตัวเลยอ่ะ
ไม่ได้มาบ้านเลย
มันไปไหนกันวะ
ข้ามทางไปทางนั้น วิ่ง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 เข้าบ้าน มันจะลักลอบเข้าบ้าน
เชี่ย
สำรวจมองซ้ายมองขวา มันจะมีถ้ำพวกนี้ ที่บ้านนะ ต้องไม่ถูกของ เนี่ยไม่เลยนะหาเชือก
เชือกมันอยู่ไหนวะ
เลย มีขาดเออนี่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 เชือกนี้
ไม่เห็นมีเชือกเลย
สองเส้นสองเส้น
เก็บไป
เก็บดีมันเก็บได้จริงว่าแหงข้างบนสิครับ
ไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
เออมันจะห้อยไว้อยู่มันมีมีสองอัน
ไหน
เออไปทีนี้สร้างแกได้เราสองคนได้
แล้วบ้านไหนอะ
บ้านแบบนี้ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีที่เต็นท์เนี่ย
อะไรวะมีแค่นี้เหรอ
นี่ตกใจมาใช้เมฆกว่ากับฆ่าแม่ง
ใคร
เงินไปทองตกใจมาใช้เมฆกว่า ผมนอนได้นะ
ไม่นอนหรอกไม่ง่วง
เออ เยี่ยทางถ้ำตัดปักปักนี่ไว้มะ
มาปักเองดิ
ลงถ้ำดีกว่า
กูกลัว เอาจริงเหรอ
เออ
รอค่อยมาไม่ดีกว่าเหรอ
ไปแล้วไม่รอแล้ว
ไม่เนียนหัวเลย ยากูก็ไม่มีเหี้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยให้สำรวจถ้ำ
เดี๋ยวตัดจบตรงนี้ไว้ก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเรามาลงถ้ำกัน โอเค
ไปลง
บ๊ายบาย